2,200 คน 2,200 คนนั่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 น คำนี้ทุกคนถ้าอยู่กินนะเจนนี่จะร้องไห้เลย อ่ะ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  โลกินกล้าทีหนึ่งแม้มเป็นลุ่ม สุดยอดสุดยอดมากทุกคนสุดยอด3,000 คน
อีก8 นาทีเราจะมาปล่อย
อีก8 นาทีมีโค้ดใช่ไหมมีโค้ดกันแดดรอเลยรอคนดูเข้ามาด้วยนะคะว้า ว้า ถ้าอยู่ยูกินคำนี้หมามีจะเป็นลม หมามีจะ อยู่ยูกลืนก่อนสิลูกอยู่ยูกลืนก่อนสิคะกลืนก่อนกลืนก่อนทุกคนหมามีจะเป็นลมหมามีจะเป็น
อ้าว เอาไม่เป็นลมเลย
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะโอ้สวัสดี 4,000 คนค่ะ ขอ 5,000 คนได้ไหมขอ 5,000 คนได้ไหม มันคือกันแดด NSY ลูกจำชื่อนี้ไว้เลยกันแดด NSY โคตรดีโคตรจึ้งผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้สวัสดีค่ะดีค่ะดีค่ะยูจินหม่ำหม่ำนะหม่ำหม่ำมากูดก็ได้ยูจินเดียหม่ำหม่ำฮะหม่ำหม่ำมากูดฮะยูจินหม่ำหม่ำฮะ มันนี่เหนื่อยนะแต่ละวัน แต่ละมือแต่ละเด็ก ยูจินหม่ำหม่ำฮะหม่ำหม่ำมากูดก็ว่ายูจินหม่ำหม่ำฮะยูจินหม่ำหม่ำฮะ หมดแดงขึ้นต้นจิกไข่ดุกดิกขึ้นนั่นเลยตัด สวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับทุเรียนนะคะให้ทุเรียนให้เฉพาะในไลน์นะคะข้างนอกไม่ต้องให้เนาะกลัวหนาม 5,000 คนหรือเปล่ายุอุ้ยเข้าตามหมามีแล้ว คำนี้ถ้ายูจินกินหมามีจะเต้นกู๊ดบอยหม่ำหม่ำ แต่ยูจินไม่กินหรอก ยูจินไม่กินเห็นไหมเขาไม่กินเห็นไหมเห็นไหมล่ะว้ายเขาไม่กินหรอกคำนี้ทุกคนว่าไง ว้าย ทุกคนคิดว่าคำนี้ยูจิน ทุกคนคิดว่ายูจินจะกินไหมคำนี้ ว้าย ยูจินกินคำนี้ก่อนให้พี่ๆดูไม่มีจะเป็นลม ไปแล้ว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 อุ้ยสวัสดี 5,000 คนค่ะ ยูสวัสดีพี่ๆเลย 5,000 คนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยๆลูก1 2 3สวัสดีค่ะยูทำแบบนี้ยูทำแบบนี้ยูทำแบบนี้ สวัสดีค่ะ กดกิ้งหนึ่งที กดกิ้งหนึ่งที ยูขายูเกียร์ให้หมามีหน่อยบีมันเป็นเนื้อสีฟ้าพี่ชอบมากเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะ ทาให้หมามีหน่อยเอานิ้วทาให้หมามี
อุ้ย
อย่าให้เข้าตาสิคะทาที่แก้มสิ เห็นไหมหมามีแต่งหน้าแล้วหมามีก็ทาซ้ำได้อ่ะทา <laughs>